เอาไปคู่กัน เอาไปเล่นคู่กัน ฮิวตัวหนึ่งชิโนบุแล้วกัน ช่วงนี้ใช้ชิโนบุติดๆเหมือนกันนะ รู้สึกว่ามันฮิวง่ายเลยมันออกมากดแล้วมันก็ สบายๆเย่หลานโซโล่อะ ไม่น่าไหวมั้งโซโล่แต่ถ้าสองตัวน่าจะไหวอยู่ Abyss สองตัวก็คราวก่อนก็ที่ทำไปเออเราลองตั้งแต่รอบแรกเลยปะล่ะ ลองตั้งแต่รอบแรกเลยปะล่ะ Abyss สองตัว รอบนี้มันน่าจะ ข้างบนก็เอาอย่างนี้ข้างล่างก็ใส่สองตัว ไม่รู้อะลองดู แต่คืองูมันน่ารำคาญอะ งูมุดบ่อยอะอู้หูมอนมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ ไป ขาย skin นะเนี่ยอันเนี้ย ไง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 
かかれ。やっ、せい、よっ。
อุ้ยยังจะโดนอีกเหรอ
風よ。
โดนไปสองทีโคตรเจ็บเลย ใส่นาฬิกาเดฟเลย The fuck
終わりね。
โอ้ยอย่า อย่าฆ่าฉันเลยอย่าฆ่าฉันเลย อย่า
行こう。
อย่าฆ่า
終わったの。
ไม่ไหว ต้องใส่ฮิว ไอ้ห้องนี้แม่งไม่มีฮิวตาย งั้น ถ้าอันนี้ไม่ไหวงั้นผมต้องใส่ ก็อยากลองว่ะแต่มันไม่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  work แน่ๆ เออมันไม่ work แน่ๆแต่ผมอยากลองว่ะ
Nope.
พี่ลูก ยืมหน่อยนะ อืม น่าสนใจจริงๆมาดูสิ
風の行く先を、風の家、雲の行くごと、風を知る。
<laughs>
いざ、風の行く先を、みんながそばにいて。
โอ้โหเท่ดีว่ะ เท่ดีว่ะ โอ้โอ้โอ้
雲が借りなく時風を知れ。行こう。
<laughs> เฮ้ย มันก็ดูดีอยู่นะ
風の雲の行くごと。風よ。
どの目が出る？
ใช้ได้ว่ะเร็วดี
終わりね。撤収。
หาย
天道ここにあり。
เฮ้ยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ ไปไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยอย่าวิ่งไกลวิ่งช้าแป๊บนึงกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
や、よ、いざ。
รอแป๊บรอแป๊บรอกูเซตเสร็จแป๊บใจเย็นใจเย็น
雲が借りなく行こう。や。
<laughs> เล่นอันนี้ต้อง ต้องฟื้นฟูดีกว่านี้วันเล่นอย่างเงี้ย เป็นเน็ตนี่ต้องแบบดีๆเลยอะ
風の雲の行くごと。舞。
ได้อยู่ค่อยๆก็ได้วะแต่ห้องที่สองจะเหลือเวลาน้อยมากเฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเองเสียเวลาไปได้แล้วโอ้โหเมื่อกี้นิดเดียวเองโอ้โหห้องสองไม่ได้เหลือนาทีเดียวเองก็ได้ทันปะวะไม่รู้อะ
風よ、雲よ、借りなく時。
ไม่น่าใช้อันติเลยว่ะลืม เออเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวค่อยเล่นอีกรอบหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็ยืนชนไปเลยดิ กูไม่กลัวอะไรแล้วตอนเนี้ย ทันปะวะ
痛がっちゃいない。糸よ、工作せよ。
มุดมา สวย
どの目が出るかしら。捕まえた。
เดี๋ยว
かかれ。
เย้
痛がっちゃいない。
โอ้ต้องใช้วะ
工作せよ。
ขาดนิดนึงโอ้แม่งไม่น่าใช้อันติคาสึฮะเมื่อกี้เลย หายแล้วผมทันปะวะ ถ้าไม่ทันนี่ผมก็ต้องเริ่มใหม่อยู่ดีเพราะว่าห้องนี้พลังงานธาตุมันไม่เหลือแล้วอะ
起死回生の一撃。
อืม อ๋อจับจับได้แบบ มันก็มี มันก็มีแค่นี้
風の赴くままに。冒険だ冒険。全力攻撃。風を知れ。
เฮ้ยแข็งได้ยังไงอ่ะ
風の雲の行くごと。風の赴くままに。
คาซึฮะไฟปะล่ะ คาซึโอ้ยโอ้ย คาซึฮะไฟปะล่ะ
みんなは俺が守る。風の行く先を雲よ借りなく時。
คาซึฮะธาตุไฟอ่ะ คาซึฮะธาตุไฟอ่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งไปขอพลังงานธาตุก่อนโอเค
みんながそばに。もみちが
คุณปิงดีใจกับเราหน่อยเราเล่น
散らまく惜しみ。
Abyss ดาวครบด้วยมือถือได้อีกแล้ว
風よ。
แสดงว่าไอดีเราโอเคแล้วใช่ไหม
舞。
คุณปีดีใจกับเราหน่อยเราเล่นดาวครบเอาบิดด้วยมือถือแต่ว่าโอเคแล้วใช่ไหมใช่ใช่ใช่
風よ。
แสดงว่าโอเคแล้ว อู้เสียเวลามาก ผมว่าห้องสองเอ้ยห้องสองนี่น่าจะยากเอาจริง น่าจะไม่ผ่านถ้าเราเสียเวลากับมันเยอะเกินห้องแรก ต้องรีบกว่านี้ ดูสิแล้วไม่มีอันติด้วยไงประเด็น
いいのよ。
ประเด็นคือไม่มีอันติ โอ้โห มาเป็นดุ้น
かかれ。痛がっ
รีบเลยรีบเลย รีบเลย
終わりね。
撤収。
อุ้ยเฮ้ยเลือดไม่ได้เยอะมากเนี่ย เฮ้ยเลือดไม่ได้เยอะมากเนี่ยก็นึกนึกว่าเลือดเยอะมาก
捕まえた。やっ。痛がっちゃいないよ。
นึกว่าเลือดเยอะ เออไม่ค่อยเยอะมาก
難攻不落。
ผ่านปะวะ ทันไหมวะมันชอบมันลีลา
かかれ。
天道、ここにあり。
อุ้ยไม่โดนหรอ นั่น damage
岩山八九。
ประมาณเกือบแสนหนึ่งเลยนะเพื่อน
工作せよ。捕まえた。
เฮ้ย กราจอกอะเราอะกราจอกอะ
かかれ。
พูดอยู่นะกราจอกอะ โดนโดน ชิปหายแล้วกู ชิปหายแล้วกูยิงยิงยิง ยิง ยิง ยิงมั่วยิงมั่วเพื่อโดน ยิงมั่วชิปหายแล้ว
難攻不落。
ไม่โดน
急がなくて痛がっちゃいない。
ไม่โดน
どの目が出るかな。捕まえた。
สิบวิอะ ฮัลโหล
やっ。
ฮ่าฮ่าฮ่าทันเปล่าทันเปล่าทันเปล่าเราอะทันหรือเปล่า
痛がっちゃいない。
ทันหรือเปล่า ตอนแรกนึกว่างูครับตอนแรกผมก็นึกว่างูแต่ที่แท้ก็เป็นไส้เดือนอะผมว่าห้องสองเอ้ยห้องสองนี่น่าจะยากเอาจริง น่าจะไม่ผ่านตอนแรกผมก็นึกว่างูแต่ที่แท้ก็เป็นไส้เดือนอะ จบแล้วขายซะหน่อยสำหรับคนที่อยากเติมแพ็คนะครับผมสามารถเติมได้ที่ Mellotopup นะฮะเติมถูกเติมไวใช้แค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครนะครับผมเติมแล้ว ลง Abyss เก่งไม่เกี่ยว ยิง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 ว่ะยิงว่ะอย่าโดนยิงว่ะ